สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่ติดตามช่อง มณีแทรกเตอร์ รถไถถูกๆครับผม วันนี้ แอดเองก็มารีวิวรถไถคูโบต้านะครับ เป็น คูโบต้ารุ่น สูบเดียวนะครับ เป็นคูโบต้าขนาด สิบสี่ แรงครับ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อของคูโบต้า KRT หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เป็นรถไถนาอเนกประสงค์นะครับ ความอเนกประสงค์ของเขาก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขนาดเล็กอเนกประสงค์นะครับ ก็คือสามารถ อถอดเครื่องยนต์นะครับ ไปติดตั้งกับอุปกรณ์อย่างอื่นได้ เช่นพวกเครื่องสูบน้ำนะครับ ราคาที่เขาซื้อขายกันครับ ปกติของเครื่องคูโบต้า อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ plus ตัวนี้ก็จะอยู่ราวๆ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น ถึง สามหมื่น กว่าบาทครับ แล้ว แล้วแต่สภาพครับ ก็วันนี้แอดมารีวิวสำหรับคน เงินน้อยนะครับ สำหรับคนงบน้อยครับ ราคาที่แอดตั้งไว้ก็คือราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ก็ แอดอาจจะ ส่งให้ฟรีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางภาคกลางหรือว่าทางภาคอีสานนะครับ ก็ รถคันนี้เป็น รถที่แอด ได้มาจากโควต้านะครับ ลูกค้าเอามาตีเทิร์นนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดนะครับ ล้อหน้าเนี่ยลูกค้าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ก็ยางคู่หน้านี้ใหม่เลยครับ ปกติยาง ยางเส้นหนึ่งนะครับ จะอยู่ราวๆพันกว่าบาทนะครับสำหรับยาง เค อาร์ ที รุ่นใหม่นะครับ จะอยู่ประมาณพันกว่าบาท ก็ได้คู่หน้าใหม่เลยครับ ก็ รวมๆแล้วก็อยู่ประมาณ สามพัน นะครับ ที่เขาเปลี่ยนมาใหม่ ครับ ตัวรถก็เดิมๆนะครับ อาจจะใช้งานมาหลายปีนะครับผม ลูกค้าก็ เอาไปใช้งาน อเนกประสงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไถนา สูบนงสูบน้ำนะครับ ได้หมดเลยครับ แล้วก็ตัดหญ้าก็ได้ครับ เพราะตัวนี้เป็นรุ่นที่มี พี ที โอ นะครับ <coughs> ยางหลังก็ให้อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นยาง เก้าขีดสิบหก นะครับ ดอกถือว่าเหลือเยอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น สุดท้ายนะครับของรถไอ้ เค อาร์ ที นะครับ แล้วจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ Plus ทู นะครับ ก็จะมีกระบอกช่วยยก สำหรับตัวนี้ไม่มีกระบอกช่วยยกนะครับ แต่มี พี ที โอ เนาะ เอาไว้ตัดหญ้านะครับ มาพร้อมผานสี่นะครับ นั่นจะเราจะเปลี่ยนเป็นผานสามก็ได้นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นผานสามก็ได้ ก็ ถือว่าผานยังสวยอยู่นะครับ ใบก็ถือว่าใบดีเลย ลูกค้าก็น่าจะใช้งานมาน้อยนะครับ ยางหลังขวาก็อยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ดอกยางเหลือเยอะครับ อย่างอื่นก็ถือว่าโอเคนะครับ สภาพจริงๆมันจะมีฝาครอบอยู่ชุดหนึ่งนะครับ นี่ค่อยไปหาซื้อเอานะครับ แต่แอดไม่ได้มานะครับ แอดเอามาก็มาเปลี่ยนไอ้นี่ให้ครับ พวกสายยางน้ำมันนะครับ สายไหลกลับครับ แบต แบตก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับ แบตถือว่าดีอยู่ เพราะว่าแอดเพิ่งชาร์จไปเมื่อกี้ครับ สตาร์ทได้เลยครับ หน้าขวายางหน้าขวาก็อยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่ง เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ดอกขนยางยังอยู่ครับ มาพร้อมเวทนะครับ เวทถ่วงล้อสามก้อนนะครับ แล้วก็ cover นะครับ ไอ้ปิดแบตเตอรี่นะครับ แล้วเดี๋ยวแอดจะลองสตาร์ทให้ฟังนะครับผม แอดชาร์จแบตไปประมาณชั่วโมงกว่าเองนะครับ เดี๋ยวเกียร์ว่างก่อนครับ แล้วก็เอานี้ลงมาหน่อยหนึ่ง ครับ นี่ไฟติดอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันเลยครับผม ต้องเหยียบคันเร่งหน่อยนึงนะครับ นี่ดับ ดับเครื่องอ่ะ แล้วเราก็ดึงลงหน่อยนึง อ่ะ มาฟังเสียงอีกรอบนึงนะครับ เครื่องติดง่ายมากนะครับ ไฟออกนะ ไฟหน้าออก ดับ ดับเครื่องแล้วก็ผลักไปสุดเลย รถพวกนี้มันไม่ค่อยทำงานหนักหรอกครับ เพราะว่ามันเขาใช้งานเล็กๆน้อยๆในที่นาก็ เดี๋ยวแอดให้ ให้ทีมงานนะครับ สาธิตการขับรถให้ชมนะครับ ลองขับ ลองเข้ากงเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกระบบเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น พี ที โอ นะครับ ว่าจะเป็น เกียร์ไฮโลนะครับ ใช้งานได้หมดเลยครับ ไฮดรอลิกดีนะครับ ยกขึ้นไว โอเคครับ เดี๋ยวชมคลิปการทดลองขับกันครับผม เอ๊ะ ขับว่าไม่ต้องพูดเด้อ เลย ล่อเขากี่ว่างไว้กันนะสิเบิ้งพีดีโอ กี่ว่าง เปิดพีดีโอ นี่นี่เอออ่ะกดเลย ข้างหลัง เออเร่งเนี่ย โอเคเอาไปจอดพุ่นละ เอาไปจอดหน้าโกดังพุ่นวะ